นะร้านซ่อมรถแต่เขาไม่ทำให้ นี่เป็นย่าน เมืองเก่าเป็นบูชเชอรี่เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นย่านร้านขายเนื้อเก่า ที่ตึกโน้นมีชุดสวย
ล้อหมุนตีห้าถึงลิโมช สิบเอ็ดโมงครึ่งทำงาน ทานข้าวแล้วเดี๋ยวเดินเล่นแป๊บหนึ่ง บ่ายโมงครึ่งเราจะกลับบ้านกันนะคะ เพราะว่าถ้าไม่งั้น รถจะติดที่ปารีสค่ะ ประเดิมที่สถานีรถไฟลิโมชเปิดเมื่อ หนึ่งแปดหกศูนย์ ค่ะ
โอ้ เป็นสถานีรถไฟที่เก่าแก่และสวยมากนะคะ สถานีรถไฟเมืองลิโมช โอ้ยใหญ่มากแล้วก็เก่ามากๆค่ะ โอ้สมคำล่ำลือ เวลามานะ ทุกคนสามารถเอารถขึ้นมาจอดตรงโน้นได้นะ แต่ว่าข้างล่างก็มีที่จอด คุณสามีเขากลัวว่าที่จอดรถจะเต็ม ก็เลยเดินขึ้นมา สวยมากค่ะ ดูความสวยงามของศิลปะเก่าแก่ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน โอ้โห แต่ละมุมเขาจะเขียนชื่อไม่เหมือนกันนะคะ ที่ฝรั่งเศสถ้าคุณเดินทางโดยรถไฟแต่มีจักรยานก็เดินทางได้นะคะ เขามีที่แขวนจักรยานข้างในนะ เขาจะมีที่ให้แขวนจักรยานแบบนี้นะคะ รถไฟส่วนใหญ่จะมีที่ให้แขวนจักรยานแบบนี้นะ สารสามารถเข้าไปนั่งรอด้านในห้องนี้ได้ แล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่ได้ด้วยนะคะ เป็นสถานีรถไฟที่ใหญ่มาก มาเจอร้านของเก่า นี่เป็นย่าน เมืองเก่าเป็น boucherie เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นย่านร้านขายเนื้อเก่าอะไรประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ ร้านขายของเก่านะคะ ร้านนี้ปิดนะ แต่ว่า ดูจากข้างนอกสวยดี เครื่องลายคราม โอ้ยดู เป็นเครื่องเซรามิก เป็นเครื่องกระเบื้องนะคะ ขึ้นชื่อของเมืองนี้ เก้าอี้สมัยท่านหลุย มีโต๊ะทานข้าวกลางถนนแบบนี้เลยนะคะ แถวนี้จะเป็นย่านเก่าแก่ ร้านอาหารก็เช่นกันค่ะ ข้างในเป็นโบสถ์นะคะ โบสถ์เล็กๆ เสียดายนะคะ ช่วงนี้มีปรับปรุงอาคาร ก็เลยไม่เห็นตึกเหล่านี้นะคะ โอ้ ดูความเก่าแก่เนาะเก่าจริง เห็นชายคาตรงนี้แล้วทำให้คิดถึงบ้านที่เมืองไทยเนาะอันนี้เป็นร้านหนังสืออารมณ์เหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์เนาะ ด้านบนของตึกนะ สวยนะ เป็นลายเส้นของไม้
มีเหตุรถยางรั่วค่ะทุกคน และทัชก็ต้องรอเพราะว่าช่างจะเปิดบ่ายสอง
แล้วทัชก็เดินมาถึงตลาด คราวที่แล้วมาหนหนึ่งละ ร้านขายชีส ขายขนมของกิน ตลาดจะปิดแล้วนะคะ เพราะนี่ก็เกือบบ่าย ขายผักผลไม้ ร้านขายปลาปิดแล้ว อันนี้เป็นกับแกล้ม ร้านขายผลไม้ เขาเตรียมเก็บร้านกันหมดแล้วนะคะ ถ้าจำไม่ผิด โอ้ ร้านขายขนมปัง จำไม่ผิดมีร้านขายของเอเชียนะ น่าจะเป็นคนเวียดนามหรือเขมรนะ มีร้านนั่งกินแบบนี้นะคะ ร้านขายชีส คราวที่แล้วทัดมากินมีร้านขายของเอเชียอยู่ตรงนู้น ร้านขายเนื้อ ร้านสั่งกินแบบนี้เนาะ โอ้ งามตอนนี้ตลาดก็ปิดแล้วนะคะ ทุกร้านเก็บทำความสะอาดแล้ว เพราะว่าตอนนี้ตลาดปิด เขาจะปิดหลังบ่ายโมงนะรู้สึก ปกติแล้วนะคะ ข้างในตลาด ตอนนี้ร้านรวงเขาก็ปิดกันหมดแล้ว เดี๋ยวทัชจะเดินกลับแล้วนะคะ มีพริกด้วย พริกกิโลละสิบห้ายูโร ก็ถือว่าราคาโอเคอยู่ ไข่นกกระทา อันนี้เป็นร้านขายผักบีโอนะคะ ปลอดสารพิษ แล้วก็เดินเข้าไปอีก ซอยนะคะ บ้านเก่าแก่สวยดี ทัชชอบนะ ไม่รู้ <laughs> เป็นอะไร โอ้ย เด็กๆนั่งอยู่ กินขีเขียวเขียวเขียว เหม็นมาก โอ้ ทุกคนรู้ใช่ไหมว่านี่ต้นอะไร เขาปลูกประดับอยู่ข้างหน้าลาแมรี่นะคะ แล้วก็มีคนมาเด็ดกินอยู่เรื่อยๆ โอ้ยเลิศจ้ะ เห็นไหม กินได้ด้วยมีประโยชน์ ไม่เหมือนดอกไม้นะ ดอกไม้ก็ประดับให้สวยเฉยๆ แล้วก็จบไป เออข้างในสวยมากเลยอะ ใครเป็นเจ้าสาวได้แต่งงานที่เมืองนี้ก็คงจะสวยไม่แพ้ที่แวร์ซายเนาะ มันสวยมากจริงๆนะ ถ้ามาเจอโดมอันนี้สวยดี ถ้าสมมุติว่าฤดูใบไม้ผลิตอนที่ใบไม้มันปกคลุมมันคงจะสวยมากๆเนาะ รถ บัสฟรีเขาจะมาผ่านหน้าแมรี่นะคะ มีรถ navette หรือว่ารถโดยสารให้นั่งฟรีนะคะ นั่งรถชมเมืองอะไรประมาณนี้ จะมาจอดหน้าแมรี่เลย คุณสามารถนั่งไปในรอบเมืองได้เลยค่ะ ไปเที่ยวในที่ต่างๆ หรือจะเป็นรถตุ๊กๆท่องเที่ยวแบบนี้นะคะ ที่ตึกโน้นมีชุดสวย
สามีขับรถมาจอดรอตรงนี้นะคะ ตั้งแต่ยางยังไม่แบนค่ะ ตั้งแต่ยังขับได้อยู่เลยที่อู่เขาก็บอกว่าต้องรอจนถึงบ่ายสอง เพราะว่าตอนนี้เขากำลังพักเที่ยงกัน แล้วเขาก็มีรถเยอะ ต้องรอก่อน ทีนี้เราก็รอไปเรื่อยค่ะ รอจนถึงบ่ายสอง พอถึงบ่ายสองปุ๊บร้านเปิดเขาก็บอกว่าทำให้ไม่ได้ค่ะ คิวเขาเยอะ เขาบอกปัดไปปัดมาจนสุดท้ายเขาบอกว่าเขาทำให้ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นรถของ Land Rover ต้องศูนย์ Land Rover เท่านั้นที่จะทำได้ เป็นเหตุผลที่งี่เง่ามากค่ะ เพราะว่าใครที่ไหนก็ทำได้แค่มีอุปกรณ์เท่านั้นค่ะ ก็เปลี่ยนได้เลย ไม่จำเป็นต้องเป็น Land Rover ค่ะ ทีนี้เขาก็ขายยางไม่ได้เขาก็ไม่ทำให้แค่นั้นเลยปฏิเสธแค่นี้ละค่ะ สุดท้ายแล้ว เอ่อ เราเรียกประกันค่ะ ประกันก็ส่งอู่นอกมา อู่นอกมาก็มาซ่อมอยู่หน้าร้านเขานี่แหละค่ะ เขาก็ไม่ละอายใจ เขาก็เฉยๆ เขาไม่สนใจ โอ้เป็นอะไรที่ห่วยแตกมากๆเลยค่ะ เราเสียเวลารอทั้งหมด สามชั่วโมงครึ่ง เราต้องขับรถกลับบ้านในหกชั่วโมง และที่น่ากลัวที่สุดคือรถติดที่ปารีส เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ กลับถึงบ้านสามีเอายางอะไหล่ไปให้อู่แถวบ้านเปลี่ยนให้นะคะ ปะให้ ไม่ได้เสียเงินเลยแม้แต่บาทเดียว โอ้โห ช่างต่างกันราวฟ้ากับดินเลยนะคะ กับอู่นั้น อย่าไปใช้บริการกันเลยนะคะ ต้องลากันไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ เม้นมาเล่าสู่กันฟังหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บายบาย au revoir à bientôt.